ฮัลโหล
ฮัลโหล
อุนกา
<laughs> วันนี้เรามาแปลกกันหน่อยนะ
วันนี้มาไม่ใช่แปลกพิสดารเลยล่ะครั้งนี้ วันนี้มานะครับในธีมของถุงสุ่มปีใหม่ แต่มันเป็นธีมธีมอะไรลิน
ตีม
อดใจไม่เรียก
อุนจิ
อ่าก็เป็นถุงสุ่มขี้ครับ
นี่อย่าพูดคำว่าขี้ดิ
อ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อุนจิ เออ
เอออ่าเออแล้วกัน
พี่โบได้มาจากไหน
ได้มาจากญี่ปุ่นเป็นพิพิธภัณฑ์ไปดูตอนซื้อของว่าหน้าพิพิธภัณฑ์เป็นยังไงป่ะ
これ、
ありがとうございます。ここ入で
はい。
使われますか？ありがとうございます。これチケットが入ってるんですが、
あ、そうですか。チケットが、はい。
入場券使ってるんですが、
はい。
じゅうにがつ今年いっぱい使えるチケットなんですね。
はい。
この、えっと、今日入らないで、
はい。
また来られますかね？
他の日で大丈夫ですか？
大丈夫ですかね？
はい。
でありがとうございます。
わかりました。
ที่นี่ที่ไหนนะบนในห้างอะไรนะหลิน
โอไดบะ
ลินตกใจมากว่าทำไมที่ญี่ปุ่นเขามีพิพิธภัณฑ์อึด้วย
เออ
เราก็เลยซื้อของมา
เป็นอะไรถุงสุ่มเออ
ถุงสุ่มเออ
ลินก็เลยซื้อมาฝากพี่บอลกับพี่โบโหพูดเหมือนไปเอง
อันนี้ก็คือเป็นถุงสุ่มเออนะครับ
ไอ้ก้อนขาวๆนี่จริงๆนะพี่โบตั้งตั้งในบ้านตั้งนานอ่ะ
อ่ะ
พี่บอลนึกว่าโมจิเออเฮ้ยปีใหม่ไว้มีโมจิโมจิหลายๆก้อนมันเป็นอื้อเหรอ
เออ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 
อยากไปมาก
คือแบบพี่บอลก็มองเออแม่งเออพี่โบอะไรวะถุงสุ่มไฟสโตนอะไรเงี้ย
แล้วเราดูมันทำท่า
ถุงสุ่มไฟสโตนอย่างเงี้ยเออแบบปีใหม่อะไรเงี้ยนะ
อันนี้เอ่ออยู่ที่ราคา สามพัน เยนนะครับถุงละพันบาท
สามพันเยนก็ตกพันหนึ่งนะโอเค
ตกถุงละพันบาท
พันหนึ่ง
ไอ้ถุงเนี้ยครับเดี๋ยวต้องอธิบายให้ฟังก่อนเลยเพราะว่าในถุงเนี้ยเขาการันตีหนึ่งอย่าง
การันตีอะไรคะ
คือคนขายบอกการันตีเลยแน่นอนบัตรเข้าในพิพิธภัณฑ์
อือหือ
ฟรีหนึ่งที่
อีกรอบหนึ่ง
อ้าวเรามันหมดมีหมดอายุป่ะเนี่ย
หนึ่งปีครับเขาบอกอันนี้การันตี
การันตีเหรอ
การันตีมีตั๋วเข้าอันหนึ่งแต่ที่เหลือ
แล้วค่าเข้าประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
ค่าเข้าก็อยู่ประมาณเอ่อหนึ่งพันเยนนะครับ
หนึ่งพันเยนเหรอ
โดยประมาณเรามาลองถุงแรกกันก่อนดี
สามร้อยบาท
อ่ะได้มามา
กว่า นะครับอ่ะ ถุงก็จะน่ารักน่ารักอย่างนี้เนาะปีใหม่
อันนี้คือผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ่าอัน
หรือว่าไม่เกี่ยว
มีผู้หญิงกับผู้ชายด้วยเหรอ
ไม่ ไม่มีไม่มี
หรือว่าเป็นแค่ลาย
เป็นแค่ลายเริ่มจากชิ้นแรกก่อนเลย
เรา
มา
ตั๋วเข้าพิพิธภัณฑ์
เนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นเห็นรูปบัตรปะ
โอเคครับอ่าเราต้องปิดไว้สักหน่อยแล้วกัน
ไม่ต้องปิดหรอกไม่มีใครไปหรอก
เฮ้ยปิดเถอะ
นี่นะครับมันชื่ออะไร Unko Museum นะครับ
อืมใช่
โอ
อุนโกะซึ่งแป้ลว่า
ชมพูชมพู
อุนจิ
เออ
เห็นเขาบอกว่าคำว่าอื้อของที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกได้หลายตั้งหลายคำเลยนะ
ข้างหลังโอ้น่ารักอ่ะ
นะฮิวด้วย
หิ้วอะไรอ่ะ
ฮิวโถชักโครก
เออว่ะอ๋อมองเป็นโถชักโครกโอเคใช่ก็ได้
อืม
อืม one ticket อะไรเบลอโอเค ประมาณนี้อ่ะมาพี่โบ้ไหนมีอะไรอีก มันก็
อืม
มันก็ไม่ไม่ได้ผิดจากที่คาดไว้อะนะมันก็ต้องมีแหละแหมของแบบนี้มันคู่กัน ไปพิพิธภัณฑ์อื้อมันก็ต้องให้ทิชชู่มานะเปิดนะ
เป็นยังไงเปิดได้เปิดเลยเปิดเลย
ก็ก็
ก็ก็ก็ตามนั้นก็จริงๆก็
ก็ตามที่คิดไว้
มันมันก็
มันคืออะไร
มันก็ make sense อะใช้คำว่า make sense แล้วกันว่าไปพิพิธภัณฑ์อื้อก็จะได้ผ้าเช็ดหน้ามามันก็คงแปลกจริงๆอะแต่ถ้าได้กระดาษทิชชู่ลายสวยๆน่ารักน่ารักมาก็คงจะดี เออนี่ลายอื้อด้วยมีกลิ่นไหม ไม่มีนะครับเป็นทิชชู่ธรรมดา
อืม
โอเคอ่ะนุ่ม
เอ้ย
นี่อะไร
แกะแกะ แกะได้ปะ
อืมแกะเลย
โอเค
น่าจะเป็นโถส้วมหรือเปล่า
เป็น figure โถเงี้ยเหรอ
อ๋อ
ฮะ
โถส้วม
เฮ้ยเป็นโถจริงด้วยอ่ะ
ข้างในเป็นอะไรขนมเหรอ เฮ้ย โอ้มีอื้ออยู่ข้างในโถส้วมมันก็โอเค
ชิมไหม
ก็ต้องชิมดิ
เออ
เออ เออมีกี่ก้อนเนาะ
ตอนแรกปิดฝาก็แบบว่าไม่คิดนะ
เออเป็นปิดปิดฝามันก็ดูไม่เหมือนชักโครกสักเท่าไหร่นะแต่
เออพอเปิด
พอเปิด
พอเปิดฝา
ฝาเนี่ย
ฝาปุ๊บ
มาปุ๊บเออก็น่ารักดีอ่ะ แล้วก็มีก็ชักโครกก็ make sense อยู่นะข้างในก็มีอื้ออยู่ เยอะด้วยมันเต็มคอห่านเลยว่ะ ก็เราก็จะได้อื้อมาอีกประมาณสัก อ่าสองสี่หกแปดแปดก้อนนะครับก็ค่อนข้างดุเดือดเลยทีเดียว
มารสชาติกันเลยดีกว่าบอล
อ่ามาคนละชิ้นเลย นี่นะครับดูยังไงก็เออดูท่าทางน่าอร่อยนะหลิน
อืมอร่อยนะ
อืม
อร่อย
อร่อยนะอร่อยกว่าเยลลี่แบบปกติอะ
อืมอ่ะชิ้นสุดท้าย
เยลลี่รสสตรอเบอรี่
ชิ้นสุดท้ายแล้วเหรอ
ไม่ไวจัง
อะไร
เฮ้ยที่คาดผม
อ้าวได้ prop ใหม่แล้ว
เรามีพอเพิ่มเติมว่ะ
มันก็ต้องเป็นน้องหลินอยู่แล้วนะที่เป็นคนใส่
มันมันไม่ทำอย่างนี้หรอ
เป็นในนี่ไงแบบโคนันนะ
<laughs> อย่าไปแซว
เออ
ที่คาดผมนะครับก็เป็นนิ่มๆนะสีชมพูและสีม่วง
มีราคาเยนบอกก็
อืม
ตัวคาดเป็นสีชมพูอ่อนไม่มีหวีตรงนี้นะครับ
อ่า
ติดหัวได้ง่ายเป็นแบบเบสิกหมดแล้วจริงเหรอ
หมดแล้ว
คือเข้าไปต้องแบบว่าใส่ที่คาดผมอย่างเงี้ยเพราะว่าในพิพิธภัณฑ์นะส่วนใหญ่เขาจะเน้นแนวโทนพาสเทล
อืมก็เหมือนกับแบบเราซื้อมาเพื่อที่จะแบบ
มา
มันดูดูแล้วอาจจะไม่ได้แบบคุ้มค่าอะไรแต่ก็เหมือนกับพิพิธภัณฑ์มันก็ไม่มีรายได้อะไรมากไปกว่านี้แล้วล่ะ
ใส่ อืม
โดยการซื้อขายของพวกเนี้ยเนาะ
อ่า
ชิ้นต่อไป
มาค่ะ
ถุงที่สองก็ดูว่าจะเหมือนกันป่ะเราซื้อมาสองถุงแค่อยากรู้ว่า
ใช่
ของมันจะเหมือนกันหรือเปล่าเอ้ยมันจะซ้ำกันไหมเพราะส่วนใหญ่ถุงญี่ปุ่นแม่งก็แบบ
อ่า
pattern เดียวกันอ่ะเอาการันตีก่อนดีกว่า
อ่าการันตี
เอาการันตีมาก่อน
โอเคตัวนะครับ
การันตีสองใบ
Unko Museum นะครับ
นี่ไง อันนี้เขามีบอกด้วย Unko มีอะไรบอลนี่ไง
เฮ้ยอันนี้ปกติเขาให้ใบมาป่ะหรือว่าเขาเพิ่งให้
เพิ่งให้อันนี้เพิ่งให้
เพิ่งให้อันนั้นไม่มีเนาะอ่านี่ครับ
เออ
นี่นี่อยากเห็นภาพเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรบัวชัวเนาะ
อ่าโบชัวโบชัว
อ่า Unko Museum บัวชัวอืมกรึบข้างในก็จะมีนะครับว่าเอ้ยในที่นี้เนี่ยมีอะไรบ้างเป็นสถานที่ยังไงโหมีคีย์คุณคิดอะ
<laughs> เขาว่ากันว่าตอนเวลาเราคิดอะไรไม่ออกอ่ะเพียงแค่ว่าเราไปนั่งอื้ออ่ะเราก็ทำก็ทำให้เราคิดออกมากขึ้น
อืมมีเต
หรือ้ว่าเกิดไอเดียจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะเนี่ยไม่เชื่อทุกคนลองวางมือถือขณะอื้อแล้วก็ลองนั่งคุ้งคลิกดูดิ
นๆด้วยนะครับ คลุกคลิ
ทุกคลิ
ฝั่งนี้มีอะไรวะคาวาอิด้วยแม็ก Unko Welcome to แม็ก Unko คาวาอิน่ารักน่ารักนะโอ้โหอ่ะมาเราดูของต่อดีกว่าพี่โบ
<laughs> อันนี้คือนับเป็นหนึ่งชิ้นปะวะ
อ่ะ นับเป็นหนึ่ง
ฮะ
อ่ะไม่นับไม่นับอันนี้นับชิ้นที่หนึ่งก่อน
เฮ้ยไม่ซ้ำเว้ย
สีไม่ซ้
ของดีเหลืองดีว่ะใช้คำว่าเหลืองดีอะทุกคนเหลืองอะดูกล้องนี้ก่อน
เหลือเหมือนแบบ
ที่
ำ
สีห่อคือเหลืองมันมันเหลืองแบบสวยอะเออถ้าไม่ได้ไปคิดแบบนั้นอะนะ
กระดาษเหมือนกันเลยเหมือนกับไอตัวสีชมพู
โอเคไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรกระดาษเหมือนกันเป๊ะ
นี่ไงเหมือนกับตัวสีชมพูเลย เหมือนตัวชมพู
เหมือนกัน
กระดาษ
เลย
เอ้ยเข้าไปมันก็ต้องแบบว่าเตรียม
เหมือนกันเป๊ะใครจะไปรู้
อ่ะมาพี่โบต่อ
อ่ะสีชมพู
เนี่ยแบบเดียวกัน
เอ้ย ไม่แน่เว้ยข้างใน
เฮ้ยคนละรสเปล่า
เอ
เอ้ยโอ้โห
อ อ่ะ
เฮ้ย
คนละรสเว้ย
คนละรสเว้ย
มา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 
สีนี้เป็นสีที่แบบดูสดชื่นเนาะ
เอามาเอามาเอามานิดนึงบอเออเอามาดูเอออ่านี่คนละรส
เออ
เฮ้ยแต่สีมันสวยดีเว้ยชอบสีอย่างเงี้ยอืมกลิ่นแบบ
คนละอัน เป็นเอ้ยสีแบบ
คือ
สะท้อนแสงมากเลยพีชเนาะ
อืมหอมมากเลยอะชอบอะ
อืม
อืมอร่อยอร่อยรสนี้ผ่านชิ้นสุดท้ายละแทแดม
เอ้าแต่สีนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่วะดูมันช้ำเลือดช้ำหนองไปหน่อยนี่นะครับก็เป็นที่คาดผมนะครับสีเขียวและสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ก็เป็นเขียวมิ้นท์นะ
อาบอลใส่เลยหน้ามีสามถุงนะ
ความรู้สึกเป็นไง เออ
น่าจะมีสามเนาะ
มีเท่านี้เหรอพี่โบ
เท่านี้ละหมดละ
อ่าเหมือนกันหมดนะก็โดยรวมสรุปเป็นไงบ้างอาจจะไม่ได้เป็นถุงที่คุ้มเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นถุงที่แบบ
คือจริงๆต้องอธิบายให้ฟังก่อนถุงเนี้ย
อ่า อ่าครับ
วัตถุประสงค์เขาคือการที่ได้เข้ามาพิพิธภัณฑ์
อืม
อืม
คือเหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่าช่วงเนี้ยญี่ปุ่นอ่ะอย่างที่บอกพิพิธภัณฑ์อ่ะจริงๆเขาก็ไม่มีโปรโมชั่นแบบนี้นะ
อ่าใช่
เพราะว่าด้วยความที่เป็นโควิดแล้วก็มีเอ่อเรียกว่าไงคนที่มาเที่ยวอ่ะน้อยก็เลยเขาเลยทำถุงเนี่ยเพื่อให้แรงจูงใจว่าบัตรเข้าพันหนึ่งแล้วเติมอีกสองพันได้ของอีกสองสามชิ้นซึ่งมันคุ้มมูลค่ามากกว่า
อ่า อ่าใช่ อ่า
ก็เหมือนจริงๆก็เหมือนกับซื้อของพวกเนี้ยถ้า merchandise พวกเนี้ยราคาพวกเนี้ยรวมๆกันแล้วเนี่ยจะสามพันเยนเลยก็ได้
อันอันนี้พี่โบถุงนี้นี่คือซื้อก่อนเข้าป่ะ
ซื้อก่อนเข้าครับ
เหรอโอเค
อืมมันก็เลยเขาบอกว่า
เขาเขาน่าจะมีเขียนบอกอยู่ใช่ไหมว่าเอ้ยมันจะได้ไอ้นี้นะอะไรอย่างงี้การันตีใช่ไหม
อ่าเขาบอกอยู่แล้วว่าได้อะไรแต่ข้างในก็ไม่บอกว่าได้อะไรบ้าง
บอกอยู่แล้ว อาจจะแบบว่าให้สำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะเข้าไปข้างในพอดีแล้วก็ซื้อถุงสุ่มไปเลย
โอเค อ่า
ใช่
แกะพอดีปุ๊บอ่ะมีบัตรเข้าไปได้เลยอะไร
ใช่
แล้วก็ถ่ายรูปใส่หัวนี่ถ่ายรูปเลยเนาะ
อย่างเงี้ย ใช่มันก็โอเคนะเหมาะกับการเป็นพร้อมถ่ายรูปอ่ะ
อืม
อืม
น่ารักจริงๆเลยแล้วแบบเข้าไปข้างในก็น่ารักน่ารักนะไอทิชชู่นี้อาจจะไม่ได้อะไรมากอันนี้ก็อ่ะก็แปลกๆดี
ก็เป็นขนมประมาณนี้นะก็ยังไงก็ลองมาดูกันนะว่าครั้งหน้าเป็นอะไรนะครับอย่างแรกเลยช่องเราใกล้จะถึงอะไรครับบอล
ใช่ครับ แสน sub แล้วนะครับ
หนึ่งแสนซับแล้ว
อย่าลืมนะครับติดตามกิจกรรมได้ที่ไหนครับบอล
อ่า Facebook ครับ SPIRIT Channel นะครับอ่าติดตามกิจกรรมของเราได้ที่นั่นนะครับอย่าพลาดกันเลยนะพี่โบแจกแหลกแน่นอน
อ่าแล้วที่สองครับเรามีอะไรครับน้องหลิน
TikTok ค่ะ
อ่านะครับอันนี้ TikTok ก็ลองมาดูกันนะครับ
พลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับมีไฮไลท์นะครับ
เป็นไฮไลท์ไฮไลท์สั้นๆนะแต่ละอัน
มันคือไฮไลท์ที่แบบมาจากช่องมาจากไลฟ์อะไรพวกนี้ของพวกเรานะคะ
อ่าแล้วข้อสุดท้ายนะครับอย่าลืมกด
ครับ
subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ
และอย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันมานะครับว่าอ่ามาที่นี่เป็นยังไง หรือมีที่ไหนน่าสนใจท
อืม อือหือ
ี่มีอะไรยังไงบ้าง หรือประเทศเปิดอยากให้ไปที่ไหนลองเขียนกันมาดู นะแล้วมีโอกาสเราจะไปถ่ายให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน
ได้
เจอกันคลิปหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย